แฟนมันใส่
อืม
แต่หนูถามว่าหนูเห็นไหมหนูหนูเห็นแต่ความรู้สึกหนูก็ว่ากะว่ามันลงมาข้างล่างมันก็คงจะเอาออกมันไม่คิดหนูไม่คิดว่ามันจะเอามาใส่กระเป๋าหนูตลอด
อืม
หนูก็เพิ่งมารู้ช่วงหลัง แล้วเขาบอกว่าเขาจะเลิกครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้วเขาจะเลิก
ตกเป็นข่าวใหญ่อีกครั้งเมื่อนางสาวนภาศรีสังสัญชาติผู้เสียหายที่เคยถูกตำรวจนครบาลบางเขนจับผิดตัวในคดีลักทรัพย์จนต้องติดคุกในความผิดที่ไม่ได้ก่อนานถึงห้าเดือนก่อนที่จะได้รับอิสรภาพเมื่อศาลพิพากษายกฟ้องเนื่องจากเธอไม่ได้เป็นผู้ต้องหาตัวจริง นอกจากเงินเยียวยาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติและตำรวจนครบาลบางเขนมอบให้จำนวนหนึ่งเพื่อให้เธอและครอบครัวกลับมามีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วยังมีการซ่อมแซมบ้านพักที่อยู่ในสภาพทรุดโทรมให้ดีขึ้นด้วยการฝากเข้าทำงานและตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนตำรวจที่เกี่ยวข้องกับการจับผิดตัว เมื่อเธอถูกตำรวจภูธรป่าโมกจังหวัดอ่างทองจับได้พร้อมกับนายพานุพงษ์ขันธพาลีแฟนหนุ่มและของกลางยาบ้ากว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเม็ดซึ่งซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋าเงินของเธอเองขณะโดยสารรถยนต์ส่วนตัวผ่านด่านตรวจช่วงเย็นของวันที่สามพฤษภาคมเธออ้างว่ายาบ้าที่ตำรวจตรวจยึดได้เป็นของแฟนหนุ่มที่เพิ่งคบหากันได้เพียงสองเดือนและยอมรับว่านายพานุพงษ์นั้นมีประวัติยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสร้างความสลดใจให้กับสังคมและครอบครัวของเธอไม่น้อยโดยเฉพาะมารดาที่อยู่ในวัยชราและลูกๆอีกสองคนเพราะก่อนหน้านี้เพียงหนึ่งเดือนเธอเพิ่งจะได้รับการเยียวยาจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อทดแทนการสูญเสียโอกาสต่างๆในชีวิตโดยเฉพาะครอบครัวที่ต้องอยู่กันอย่างยากลำบาก
มีคนเขามาบอกว่า ออกข่าววิทยุว่าลูกสาวโดนจับยาบ้า ยังยังไม่เชื่อเลย
กรณีนี้น่าจะใช้เป็นกรณีศึกษาในเรื่องปัญหาสังคมในหลาย ๆ เรื่องนะครับ เรื่องการที่ถูกจับกุมไปแล้ว ผู้ถูกจับกุมมีความรู้สึก ไม่เกรงกลัวหรือเปล่า นะครับ หรือว่าเป็นเรื่องของสังคมในเรื่องของการที่ผู้ที่เคยต้องโทษหรือถูกจับกุมเนี่ยในการกลับเข้ามาทำงานถูกกับถูกปฏิเสธมาโดยอ้างว่าเคยถูกจับกุม ก็ต้อง ทำกระบวนการในการยอมรับให้กลับเข้ามาสู่สังคมได้ในกรณีที่เป็นผู้ที่กลับตัวแล้วจริง ๆ นะครับ
นภาศรียอมรับว่าเธอเลือกคบคนผิดซึ่งได้ทำร้ายทั้งตัวเธอเองและครอบครัวอีกทั้งยังทำให้โอกาสต่างๆที่ได้รับมาต้องพังทลายลง darinreporter สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยรายงาน